ตอนนี้กำลัง ดิ่งเสานะครับ ดูความเอียงของเสานะครับ หาระดับ ความเอียง แจ๋วอยู่บ่ โอ้
เอาปล่อยขึ้น แค่ทุบ เอาปล่อย เอา ปล่อย
ตอนนี้ก็ดูว่าเขาเงียบนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ เขาเมาค้าง จักเส้นนี่6 เส้นบ่
เด็กตัวพูดเอ๊ะ
เทคไหมเนาะเก่านะ
ยัง
โอ้ลืมบอกผมมาเนาะ
นี่ครับ
ข้างโฮม
เชือก
โธ่
วัดออกจากหน้าเสา
โฮมพร้อมบ่
6 เส้น หน้าเสาบน6 เส้นนะครับตัวล่างก็ต้องหา6 เส้นให้ได้
เออมันเลย เอาดึงไป โยกไปพูด อีก
ก็โดยมี การควบคุมของวิศวะนะครับอย่างใกล้ชิด วิศวะรองนะครับ ผมจะถ่ายหน่อยๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์โอ้ย อันพ่อสุดหล่อพ่องามงอน หล่อที่สุด
พอดีไหม พอดีไหม
หัวมันยังเข้าอยู่จน แต่โยกออกมาอีก หัวมันลบเข้า โยกมามันติดเชือกเลย โยกมาแห้ง หมดน้ำหมดดี
มันยัง
โยกออกมา
เอาไปโยกมันง่ายอันนี้อยู่ โอ้
ให้ขนาดวิศวะ
เอายัง จะให้กูเห็นยังบ่มันจะแทกอีกโยก
แท็ก
โยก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 เข้าไปให้มันโยก นั่นดี
หกนี่ หก
เอาเจ้ากาขึ้นกำแพง ผ่าน ไม่ครับ
หลังจากที่เราเทพื้นนะครับ เทตีนเสานะครับ ทำการถม เพื่อยึดกันโยก นี่
ต้องใช้สมองครับแมคโครอย่างเดียว
น่า
ดินเต็มหลุม
เป็นผู้รับเหมา เพิ่นเฮ็ดงานทั่วประเทศไทยนะครับขับแมคโครนะครับเนี่ยเบิ่งแมคโครเพิ่นก็ได้ <laughs> แมคโครเพิ่นประจำ เฮ็ดใบขับขี่อันลูกขนาดใดก็ใบขับขี่นะ ฮะ บ2ขับแมคโครนี่ฮะ โอ้ นี่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังขับแมคโครอย่างหนักครับนี่
มาพี่จะขับไมโครน้อยอยู่ คุณขับไมโครอยู่
ใบขับขี่บ2นะครับ แล้วก็ช่างทีมช่างก็
โอ้
จับระดับนะครับ
เท่าไรก็ได้เนาะ
นี่ ฮะ
ตอบเอาบ่
ตาเท่าๆนะแล้วซื้อให้ หลังจาก แล้วก็วัด จากระดับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็วัดขึ้นไปข้างบนนะครับ ช่างเคนก็จะทำเชื่อมตัวเชื่อมนะครับเพื่อรับเหล็ก นะครับ การเชื่อมที่ดีต้องใส่หน้ากากนะครับกัน สะเก็ดไฟกัน ไฟบางคนแพ้อย่างผมก็ ต้องใส่หน้ากากแบบนี้นะครับแต่ช่างเคน ใส่หน้ากากเหมือนกันนะครับแต่ใส่หัวไม่ใช่ตา ป้องกันตานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ คืองานขึ้นโครงขั้นแรกนะครับ จะเชื่อมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ก่อนนะครับ
ลงนี้ ต้องลายอยู่บ่ เดี๋ยว จับไว้ก่อน
อันนี้กำลังหาระดับอยู่นะครับ
เอามาฝากพี่ก่อนไหม ฝากพี่พาแซม
พี่หมอของเราก็มาแต่เช้านะครับ เพิ่งจะได้ลงมือ
ได้บอก ได้บอกครับเอาเลยเอา จับไปเด้อ
แล้วก็จะทำการเชื่อม ให้แน่นเลยนะครับ ช่างเคนของเราก็ใส่ แว่นเชื่อม กันสายตาอย่างดี ที่หัว นี่ ฝั่งด้านนี้ก็ช่างสลอง หรือวิศวะ ของเราก็อยู่ใน นี่ครับ ก็จะเชื่อมรัดหัวเสาไว้นะครับตามระดับ จับระดับจากเส้น เนี่ยครับเส้นตัวนี้ ขึ้นไปเพื่อรองรับ เหล็กที่จะขึ้นไป เชื่อมประกบ นี่คือการทำโครงหลังคาขั้นแรกนะครับ นี่นะครับก็ทำการเชื่อมนะครับ วันแรกของการทำโครงหลังคานะครับ คือยก เสาแล้วก็เทตีน ปิด ขุดปิด ถมดิน เนี่ยครับ การถมของเรา ทีมงานของเราไม่ใช่ขี้ๆนะครับนะ ใช้แมคโครอย่างดีเลยนะครับพนักงานก็ ใช้ใบขับขี่บ2 สังหอยหันหน้ามาหน่อยดิ หันหน้ามาพี่ เออป้องหล่ออยู่เลยเนาะ แต่เขินๆนะครับเขายังไม่ได้กึบ